ทุกคนนูซมอา
Nous sommes à Chersonissos Maya.
<laughs> แล้วที่สำคัญนะเซเซปาไรภูเก็ตเซปา ไร
Pareil Phuket, pareil, pareil.
เหมือนมาก เหมือนมาอยู่ประเทศไทยเหมือนแบบ เรามาเดินอยู่ในถนนแถวภูเก็ตนะคะ ทุกคน feel
Phuket, là.
feeling เหมือนกับบ้าน
Feeling
โอ เค
like Phuket, là.
มาดูกันมาดูกันมาดู
Faut demander.
Oh, it's nice. Easy.
Beauty, il y a un truc là. Nice here.
Yes, for at night, for enjoy.
Yeah, nice.
นี่เรามาเดินหาคลับเที่ยวกลางคืนกันค่ะทุกคน
Oh ouais, c'est bien ça aussi.
เดินลงไปก็จะเป็นชายหาดนะ ตอนกลางคืนน่าจะคึกคักมาก ๆ นะ I think at night it's a like you know Restaurant c'est top นะอ๋อ
Oh, bah oui, look the harbor avec the boat là-bas.
Oh oui, ça c'est là. มีสปานะคะ ยี่สิบ นาทีห้ายูโรค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศตอนสองทุ่มนะคะ ที่ทะเล ค่ะเพื่อนๆทุกคนช่วงค่ำนะคะ คริสกับคุณพี่ได้ book เอ่อ Asia restaurant ในโรงแรมเอาไว้แล้วก็เราก็ต้องมาหาอะไรดื่มก่อนเนาะ aperitif ก่อนที่จะเริ่มเอ่อดินเนอร์ด้วยกันนะคะ ก็มาอยู่ที่เอ่อ beach bar นะคะ ริมทะเลด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นทะเลเนาะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะทุกคน โอเคเรามาหาอะไรดื่มกันก่อนเนาะ
Hello,
ฮัลโหลมงรัว My King ฟ้าคือดีมากบอกท้องฟ้าคือสวย
Ta santé, chérie.
Santé ค่ะ darling
Excuse me. Can I have a Tabasco? Tabasco.
Ça c'est Asia Restaurant à Hotel. C'est c'est très très bon อร่อยมากๆ Super.
อะไรมาก
เอเชีย โอเค Asia Restaurant ในโรงแรมนะคะ Darling il y a ต้มยำซุป aussi นะ
Ah, c'est bon ça, Tom Yam Goong.
No ต้มยำซุปปลาต้มยำกุ้งเนี่ย ยา
Tu veux salmon?
แซลมอน โอเคเดี๋ยว s'il vous plaît.
Encore un peu?
นี่ซาซิมิแซลมอนค่ะ ใจมากเลยทุกคนเพราะว่ามีมาม่าผัดค่ะ นี่มาม่าผัด ว้าว ต้มยำต้มยำกุ้งนะคะ รอดรอดมาโรงแรมนี้แล้วรอดค่ะทุก คน
Je vais manger le téléphone. Ah bon? Bon.
<laughs> เพื่อนเต้นค่ะเพื่อนเต้น <laughs>
Mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark. Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 Daddy shark do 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 daddy shark. Grandma shark do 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 grandma shark do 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 do.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันที่สามนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะคริสอยู่ที่สนามเทนนิสนะคะ แล้วก็เป็นวันแรกค่ะที่คุณพี่มีการแข่งขันค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ ทุกคนว่าผลการแข่งขันในวันแรกจะเป็นยังไง แต่ขอออกตัวก่อนนะว่าแมตช์นี้เจ็บแขนและเจ็บขาร่างกายไม่พร้อมมากๆเลยค่ะ <laughs> แต่ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจมาเชียร์คุณพี่ด้วยนะคะ นี่ข้างหลังก็คือสมาชิกทั้งหลาย โอเค มาดูกัน มาเชียร์กันนะ โอ้ลาล่า
Allez.
สามีบอกว่า วันนี้ฉันแพ้จ้ะจ้ะ
Où on va là?
ดูดัว
Bon, allez.
นี่คือทีมหมอนะคะ ที่ลงแข่งทั้งหมดเลย ก็จะเป็นรุ่นช่วงอายุนะทุกคนตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไปเนาะ จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ขึ้นไปค่ะ อันนี้คุณพี่นะคะ ก็จะมาดู อันนี้ของคุณพี่เริ่มแข่งแมตช์แรกนะคะ รุ่นอายุ หกสิบ ปี เอ้ยใช่บอกว่า เอ้ยไม่ใช่ค่ะ รุ่นอายุ ห้าสิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีค่ะ แกปยาวมากนะทุกคน บอกเลย วอร์มก่อนค่ะ วอร์มก่อนค่ะ มนุษย์เมียนะคะ ต้องเฝ้าคุณพี่ค่ะ แข่งแมตช์แรกอยู่ข้างหลัง ตรงนี้แล้วก็มาอยู่ตามพุ่มไม้นะคะ ทุกคนแต่ก็ต้องดูดีๆก่อนนะว่ามีแบบ มีเพื่อนแถวนี้หรือเปล่าย่ามีเพื่อนนะ ฉันขออยู่คนเดียวพอ โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนหลังจากคุณพี่แข่งชนะแล้วนะคะ รอบแรกคุณพี่ก็ต้องมา recovery ร่างกายค่ะ โดยการว่ายน้ำเบาๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่สระในร่มค่ะค่ะเพื่อนๆทุกคนหลังจากแข่งแมตช์แรกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกมาหาอะไรทานกันที่เอ่อ center ค่ะ แล้วก็เอ่อไม่ทานอาหารที่โรงแรมนะ ตามมาดูกันนะกิจกรรมยามเย็นของพวกเราค่ะ Lobster ดีกว่า นี่เรากำลังเดินหาร้านอาหารที่จะทานในค่ำคืนนี้นะคะ เราก็มาหาอะไรดื่มก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้อง aperitif ก่อนค่ะทุกคน
Hello. Yes. Uh, cocktail you have? Yes. Strawberry uh, mojito. Qu'est-ce que tu prends, chérie?
เอตัว
Ah, mais c'est deux les mêmes.
โอเคค่ะ นี่คือ aperitif avant dinner นะคะ เรามาดื่มเอ่อสตรอเบอรี่โมจิโต้ก่อน คุณพี่ดื่มน้ำผลไม้สตรอเบอรี่เลมอน โอเค วิวดีมาก ๆ เลย C'est beau Mais aujourd'hui il y a beaucoup de vent. นี่โอเค ไม่ร้อนไม่หนาวกำลังดีค่ะ ขอตัวไป enjoy ก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ดื่มเสร็จแล้วนะคะ หน้าเริ่มแดงแล้วนะ เพราะว่าดื่มแอลกอฮอล์ไปตอนนี้ก็เดินอยู่กลางถนนค่ะ แล้วก็มีผู้ชายสองคนนะคะ ประกบข้างซ้ายขวานะ ทุกคนประหนึ่งเป็นบอดี้การ์ดให้นะคะ เวลาใครเดินมาทักก็จะเข้าประกบเลยทีเดียวว่าห้ามเข้าใกล้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารกันเนาะเพราะวันนี้อยากกิน fruits de mer ค่ะ มาดูกันเนาะว่า fruits de mer ที่กรีซเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แต่บอกเลยนะว่าราคาใกล้เคียงแบบสมุยภูเก็ตมากๆเลย โอเค ตามมาดูกันทุกคน
On recommence.
อือฮึ
Κουζίνα βγάζε μου το
Yes, it's good wine. Voilà. โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาดูentrée กันนะคะ ใหญ่มากสำหรับสามคน
Allez, Instagram.
Mais qu'est-ce que tu racontes?
Alan, he is a single นะ If someone would like to know him, direct message to me.
Bon, hein?
Hello. So,
Super. Oh là là, comment on va faire?
I don't think you will need it, but anyway, I bring it here.
Attends, on va le mettre là, hein, dans la ligne. Hein.
ใหญ่แค่ไหนถามใจเธอดู
Par contre, la, la, la pastèque, elle est naze.
Darling แล้ว
Mmh, c'est bon.
C'est bon ça?
Ouais, c'est c'est doux. C'est doux.
Santé Alan.
Santé. Santé.
Ah ouais, c'est bon ça.
C'est bon, santé, Patrick.
Santé.
Allez, qu'on vive longtemps, en bonne santé.
C'est le plus important.
Oh, c'est son bon นะ C'est très son bon. อือหือ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคนวันนี้คุณพี่มีแข่งรอบสองนะคะ ก็ตามมาเชียร์กันด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะแข่งกับคนอายุห้าสิบนะแล้วก็ranking สูงกว่าซึ่งเขาอะไม่เคยแข่งมาเลยแล้วก็เมื่อวานคุณพี่แข่งชนะเนาะก็ต้องมาเจอเขาในรอบนี้ตามมาเชียร์กันด้วยนะคะทุกคน โค้ชส่วนตัวค่ะโค้ชส่วนตัว
C'est bien, Patrick.
คุณพี่การเย่ค่ะ six trois six quatre
Non, six trois six zéro.
เออ six trois six zéro แล้วก็คู่แข่ง he ranking
Quinze deux.
ranking มากกว่าสองละอันดับเลยนะคะทุกคนค่ะเพื่อนๆทุกคนคริสพาเพื่อนๆมาดูสระว่ายน้ำในร่มนะคะ ซึ่งอุณหภูมิดีมากเลยไม่หนาว เหมาะมากเลยสำหรับเวลาว่ายน้ำตอนที่ลมแรงๆนะคะสระนี้มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ แล้วในสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีจิมด้วยค่ะ เราสามารถมาใช้บริการได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทุกอย่าง include หมดแล้ว ดูนะคะทุกคนนี่สวยมากเลยนะตรงในโดมนี้คือมุมโยคะค่ะ ซึ่งตื่นมาไม่ทันสักทีโยคะกับเขาอะนะสระว่ายน้ำสวยอ่ะ สวยมาก คุณพี่เตรียมลงแล้ว Recovery Up Match นะคะ ชนะค่ะ มื้อเที่ยงค่ะ เรามาแนะนำทุกคนที่ห้องอาหารทาวาน่านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งห้องอาหารเหมือนกัน มาดูอาหารกันเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไงทุกคนที่นี่อู้อูตามคุณพี่มาคุณพี่หลังแข่งโออิเลียโซทอชิลิโช มีปลาย่างด้วยนะคะทุกคนมีพิซซ่านะคะ แล้วก็มีบาร์มีบาร์ค่ะ มีบาร์เหมือนขาดไม่ได้นะ ประเทศกรีซเนี่ย ลองสังเกตแล้วคือเขาจะชอบกินวินี่ซุปอะไรอ่ะ potato soup คนกรีกเขาชอบกินโยเกิร์ต จากที่สังเกต อันนี้บาร์สลัดชูนี่คือบาร์ขนมหวานค่ะทุกคน เข้าใจยังว่าทำไมต้องออกกำลังกายเยอะๆอืมน่ากิน อันนี้เป็นขนมประจำชาติของกรีซนะคะเอ่อคือจำชื่อไม่ได้อ่ะ หลังมื้ออาหารของชาวยุโรปนะ สิ่งสำคัญก็คือชีสนะคะ ทุกคนที่นี่ก็มีชีสแบบแน่นๆไปเลย แล้วก็รวมถึงบาร์ผลไม้ด้วยค่ะ
I don't know if you have a wound. I came with this, but you have not a wound, nothing like this, no?
No, I don't have.
Oh là là.
They eat. I like so much. Oh, you don't like that?
Impressionnant.
No, do you want? I've got to pay for Logan. Do you want to pay for me?
Ouh là là, so many, Dali.
Because my feet is dirty and I have a many skin to eat.
Oh putain.
Ils sont en train de la bouffer, dit. Regarde à côté du petit, il, il a trois quatre poissons autour. Regarde ma femme, ils sont en train, écoute-moi, c'est la folie. Je vais la jeter à l'eau à Marseille, comme ça, elle va avoir plein de poissons autour. Allez, je vous embrasse.